อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาแนะนำครับนักเตะ Manager ครับ นี่เลยครับเวลูนี่ปีศูนย์หกนะครับผม ทำไมถึงผมถึงแนะนำตัวนี้ครับเพราะมันเป็นตัวที่ราคาถูกนะครับ ราคาถูกแล้วก็ดีด้วยครับก็คือหนึ่งนะครับ ค่าจบสกอร์ครับค่าพลังการยิงครับค่ายิงไกลครับค่าวอลเล่ เนี่ยครับสี่หัวข้อหลักๆที่เป็นกองหน้า Manager ที่ดีครับผมต้องมีค่าวอลเล่ครับค่าวอลเล่นี่คือจะจบสกอร์ได้หลายหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะตีลังกาไม่ว่าจะตามน้ำไม่ว่าจะบอลทู หรือหลายๆจังหวะที่ทำได้ดีครับแล้วมีปฏิกิริยาครับไม่เอ๋อแน่นอนครับบอลไหลมานี่วิ่งเข้าไปสวนยิงได้เลยครับผม อ่าพลังแฝงนะครับ Agus With Official นะครับผมมันจะโต้เถียง <laughs> ว่ามันโทษครับผมมันจะ เถียงเถียงกรรมการนะครับผมแล้วก็โดนใบครับ Long Shot Taker เพิ่มความแม่นยำในการยิงไกลครับแล้วเวลูนี่ปีนี้ครับสองเท้าครับถนัดสองเท้าผมก็ไม่รู้นะว่าปีอื่นถนัดสองเท้าหรือเปล่า แล้วข้อดีของมันคือ ฟอร์มมันครับคงเส้นคงวาดีมากมันจะฟิตตลอดครับเวลา เวลาเราซื้อตัวนี้มาเราก็ได้ใช้คุ้มๆครับ ดูค่าความอึดเหมาะไหมครับ Manager นี่บวกหนึ่งเวลหนึ่งนะครับผม ดูครับ แล้วคิดดูอย่างน้อยเพื่อนๆน่าจะเก็บเวลได้ประมาณเวลสิบห้าแล้วกันอ่ะ ดูเวลสิบห้าครับความอึดเก้าสิบห้าครับ โอ้โห วิ่งได้ร้อยยี่สิบนาทีแน่นอนครับ ดูครับแล้วค่ายิงไกลโดดเด่นมากครับแล้วเป็นปีนี้มีค่าสมดุลเยอะและค่าดุดันเยอะพอสมควรครับมันจะแบบ เอาตัวรอดจากคู่แข่งได้ดีครับ ยิงโค้งก็มีนะครับ แต่ว่าเวลูนี่ปีนี้จะเป็นปีที่ยิงไกลดีครับแบบเก็บเสาสองได้ได้ได้เนียนมากครับผม แต่ปีนี้จะไม่ค่อยได้ยิงแต่อาจจะแอสซิสต์เยอะด้วยนะผมว่าในบางเทคนิค ส่วนตัวผมชอบครับชอบปีนี้เพราะผมใช้บวกสามอยู่ ดูครับค่าบวกสามผมเวลยี่สิบ ผมให้ดูครับ นี่ครับดูครับ ดูครับจบสกอร์ร้อยหกครับพลังการยิงร้อยแปดยิงไกลร้อยสี่ครับบอลเล่ร้อยแปดครับสปีดต้นหนึ่งร้อยครับเป็นปีที่เร็วที่สุดเลยนะเวลูนี่ปีนี้เป็นปีที่เร็วที่สุดของเวลูนี่ครับ แล้วก็ดูครับ ดูครับ ดูค่าพลังต่างๆครับ แล้วดูน้ำหนักครับเจ็ดสิบแปดเองครับคือเร็วมากเป็นเวลูนี่ที่เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะหนึ่งหนึ่งหรือ Manager หนึ่งหนึ่งผมว่าเป็นเวลูนี่ที่ดื้อมากครับ ดื้อยังไงครับมันมีค่าดุดันอย่างเงี้ยครับค่าสมดุลมันจะดิ้นหลุดจากคู่แข่งได้ง่ายครับผม แล้วการอ่านเกมครับร้อยสองครับวิ่งรับบอลดีแน่นอนครับแล้วก็การหาช่องก็ดูที่ อะไรวะมันนะผมหาไม่เจอ ดูที่ค่ายืนตำแหน่งนะครับค่ายืนตำแหน่งเกือบร้อยครับเก้าสิบหกครับ ถือว่าถือว่าเด็ดเลยครับตัวนี้ ผมว่าเป็นตัวที่ ในกรอบสี่เหลี่ยมของเขตโทษนะครับ ผมให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เขาจะยิงเข้า แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มเงินครับ ดูครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถือว่าถูกมากนะครับ ราคาถือว่าถูกมาก ดูครับ แล้วเล่นได้หลายตำแหน่งมากครับ ดู นี่ครับ stat ก็ไม่ลดด้วยครับ เล่นคือเล่นได้หมดอะแถวหน้าแถวสองแถวหลังแถวเล่นได้หมดของตำแหน่ง manager กองหน้าครับ และ stat ร้อยแน่นอนครับผม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ใครอยากให้ทำตำแหน่งไหนอีก หรือให้อยากให้ทำตำแหน่งตรงไหนก็เม้นไว้ข้างล่างนี่นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย